ซอ เนาะ ให้ให้เวลาหนองวัวซอเท่าไหร่นี่มับผุนนี่นี่ จะมันเป็นไม้ยากเสดอลองคำนี่รถห่างเบิดทาง โอ้ย รถกับรถพระธรรมมาเนี่ยพระซ่อมเบิดทาง วันอาทิตย์ซ้ำสร้างกับบ่มี ตาย โอ้ยฝากบอกไอ้เด้อคุณหลักผู้ใหญ่เอ้ยใส่ซองหนาๆเนี่ย ราคาซ่อมรถนี่มันก็เบิดหลายแล้ว เออ อ่ะรักษาวัฒนธรรมนะฮะภาคอีสานกองกิ่ง ผู้ใดอยากเห็นไงก็นี่ มีเวลา นะครับ ก็ให้ไปทางอุดรธานีอำเภอหนองวัวซอตำบลมาดยาวัดหลวงพ่อเจริญฐานะยูโต นะครับ อ่าถ้าผู้ใดอยากเห็นไงก็ดีอยู่มองนี้ก็จ้างแพงก็ดี จังสิได้ไงก็ดีเนาะ เราจะรักษาวัฒนธรรมที่สิบสองของสิบสี่ คณะลูกหลาน คณะลูกหลานชาวอำเภอหนองวัวซอนี่ก็จะแสดงให้เบิ้งนะครับโดยเวลาที่มีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็ผู้ใดอยากเซิร์นอยากม้วน อยากยาวน้ำ ก็ลุกขึ้นได้บ่ได้ห้ามเนาะเออ นั่นละ ท่าแรกก็จะเป็นท่า ไหวอ้อยอคู จังหวะที่สองเน้นตีกองกิ้งผู้ใดว่าเคยเห็นเด็กน้อยเกิดไม่ใหญ่รุ่นก็จะได้เห็นเมื่อนี้ว่าเน้นตีกองกิ้งเป็นจังได นะครับเน้นเป็นอย่างก็ได้เป็นตีกองกิ้ง พระนอนเด่นก็เลยได้ไปตีกองกิ้งเออเออ วัดที่นี่ท่าต่อไปก็เป็นพระตีกองแรงอ่าเป็นอย่างพระก็ได้ไปตีกองแรงแทนเน้น เน้นเป็นต้มมาม่าอยู่ โอ้โมแม่น บ่ผิดแต่ไม่ได้ขายหน้าเน้นเด้อ อ่าท่าต่อไปก็จะเป็นท่าแยกเสียงกองกิ้งกองตุ้มกองโมง นะครับกองที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นกองติ่งนะครับเป็นอย่างก็ชื่อว่ากองกิ้ง ตีลงไปมันจะมีเสียงทั้งกิ้งทั้งแส่ทั้งมง นะหลวงพ่อคนบอกข่อยมาบอกดอกเลี้ยงเนี่ยก็ได้ข่อยก็จำเพิ่นมาคือกัน <laughs> ไปก็เกิดพอทันดอกเนาะก็ได้มาเฮ็ดมาสืบสานแทนหลวงพ่อเพิ่นเนาะหลวงพ่อเพิ่นติดภารกิจหลายอย่างนะมีโอกาสเพิ่นก็อยากมาเยี่ยมชม อยากมาเยี่ยมชมไทยอำเภออย่างเกาะ ร่องคำเสียงคือคอยแต่ร่องคำอ่ะเออเสขอเสียงคือไม่ไทยนี่บ่ โอ้ยเนาะเด้อจังสี่เนี่ยเออ เนาะทำไมเราเอาหนังที่เห็นนี่ นะครับจะเล่าประวัติให้ฟังทำไมทุกวันนี้เป็นเชือก อ่าเรารักษาวัฒนธรรมเก่าโบราณสมัยก่อนเชือกมันหายากก็เลยใส่หนังเลี้ยวหนังควายนี่นะครับไปเลี้ยวเป็นเส้นเป็นเส้น นะครับสุดท้ายจะได้เป็นกองมาให้พี่น้องได้เบิ้งนี่ผู้ใดเท่าๆหัวงอกกับที่หูจักเนาะ กับที่หูจักว่ากองจริงนี่เฮ็ดยากอ่าพร้อมหรือยังลูก อ่าพร้อมเต็มที่เด้อจะให้ขายหน้ารถกับห้างแพงเหรอ เออ อ้าว นี่คือการไล่กองนะครับ ไล่เสียง บ้านไหนพระออกกองกินน้ำนี่แต่อำเภอหนองวัวซอเท่านั้นเด้อเบิ่งเอาพี่น้องขอเสียงปรบมือแน่เพียงเราเนี่ย เออ เออที่ได้เชื่อพี่ดอกงวดหน้า ถ้ากูสิบอกก็ว่าถืออย่างเที่ยอยู่ กองกินน้ำครับ กองกินน้ำ เออ มันเป็นคนละสูตรด้วย เอาปรบมือ อีทีครับปรบมือจะได้ขอเอา ท่าแรกท่าวายคู่อ้อเนาะ ทำอะไรก็ต้องมีครูมีบานะจะเจริญรุ่งเรือง ผู้ใดอยู่ข้างนอกได้ยินเสียงกลองกับเขามาเด้อ ที่ไม่ได้เห็นเด้ นี่แหละเขาเรียกว่าท่าจังหวะ เน้นตีกลองแรง เราจะรักษาวัฒนธรรมนะฮะที่สิบสองของสิบสี่นี่ไว้ นะครับ พอจะได้เห็นเก้าอี้นี่นะ ทุกคนยืนเป็นปวดขาถ้ามันจะออกมา <laughs> เอา พระตีกองทิ้งบัตร เออ ผู้ใดแต่งตัวงามๆมักลุกขึ้นเตรียมฟ้อนเด้อ ผู้ใดฟ้อนให้ถึงเลข ผู้ใดว่าฟ้อนก็นั่งทุกข์ตายก็หันละ ผู้ใดฟ้อนก็ให้ได้ผู้ใดทั้งฟ้อนทั้งเด้าก็ให้ทอดสามตัวคุณนะ ผู้ใดฟ้อนเรื่อยๆถึงสองตัวล่าง ผู้ใดเด้าไปตั้งนายถึงสามตัวบน ฟ้อนว่าเป็นการใส่ยืมเงินเขาเอา ลูกหลานฟ้อนงามบ่ถ้าฟ้อนกับผมให้เขาได้เปียก เอ นั่นแล้วกำลังใจเนาะ อ่ามันเมียมันล่า มันฮอดแดด ไก่เติบเด้เนาะ อยู่ดอนธานีมาดอกอันมาล่องคำเนี่ย อ้าวฟ้อนเซิงบานี่เด้อเตรียมเด้อผู้ใดแต่งตัวงามทาลิปสติกตีห้าก็ได้ ฟ้อนย่อยปกติฟันเนี่ย เสียงกลองของเราจะมีทุกเสียงนะครับสังเกตได้ นะ ที่มีทั้งเสียงแสเสียงกิ้งเสียงโมงมันอยู่ในหัน นะ มันก็มีตามสูตรตามอย่างของ ผู้ที่ได้ร่ำเรียนมา แล้วเส้นขีป่าว่าสั้น แต่บ้านเพิ่นคือนางคือคือบ่มวนเดี๋ยวคือมนไทยได้ของเดี๋ยวเขาว่าเป็นผิดบ้าเด้ แล้วเจ้าคือว่าฟ้อนน้ำเฮา บ่ฟ้อนก็ฟ้อนเอาแล้วลูกหลาน ขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะตอนนี้จะไปทำการแสดงแบบเต็มวง เอาลุกทำแม่นางล้ำก็ได้ มันนางเอกก็อยู่นี่ลุกทำแม่ สมค่าแต่งตัวสมค่าเศร้าสุดแม่เพียง โอ้นั่นตาบอกไอ้น้อยยังฟ้อนว่ายังอายเด็กน้อยที่พูดเจ้านั่น มันชอบแง่มันฟ้อน อันนี้เป็นว่าเซิร์งเด้อเซิร์งมันม้วนให้พี่ให้น้องได้ฟัง มือพิณนะฮะมือพิณ คุณครูแบงค์นะครับจากโรงเรียน อุดรพิทยานะฮะ เราได้รับใบปริญญาบัตรหมัดงานประกอบนี่แหละ มือเบสศึกษาอยู่ราชภัฏมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มือแคนศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีนะครับ หน้าตาปีหนึ่งเพิ่งเอาพี่น้อง ปีหนึ่ง เท่ากับพ่ออีกเออ ปีหนึ่งเป่าแขนอยู่เนี่ย เอาท่านบอกกับว่าตัว นี่นะปีหนึ่งเป่าแขนอยู่เนี่ย ปีหนึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ส่วนมาก กาฬสินธุ์ที่มาที่วัดนะฮะก็จะมี ครูก็เยอะนะครับ ครูสอนวิชาภาคดนตรีก็เยอะนะครับ ส่วนมากมีนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยอุดรธานี จะใกล้กับบุญเดือนหกตะเนาะได้ยินเสียงจังหวะนี้เนาะ ขอเสียงปรบมือแน่ นั่นละ อ่าที่สิบสองของสิบสี่ เนาะอ่าผู้ใดอยากเห็นในไลน์ก็ไปวัด อ่า เขาก็ดูรักเอาไว้ อ่ารักษาไว้ ขอเสียงตบมือแห้งๆอย่างยี่สิบบาทเนี่ย เอายี่สิบบาทท่านละ เออผู้ใดที่เติมก็ได้ อ่า